สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมมาพูดความเสียโอกาสของประเทศไทยในการที่จะส่งเสริมหรือสนับสนุนพืชสมุนไพรไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้รู้ไหมครับประเทศที่ส่งออกวัตถุดิบสมุนไพรมากที่สุดแน่นอนท่านคงนึกถึงประเทศจีนใช่ครับแต่ประเทศที่ตามมาและก็อยู่ในอาเซียนของเราก็คือเวียดนามเวียดนามตอนนี้ส่งออกสมุนไพรอยู่ที่อันดับสี่นะตามญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้มาติดๆแต่ที่น่าแปลกใจกว่านั้นประเทศที่ส่งออกสารสกัดที่เยอะพม่า ทั้งๆที่เรามองว่าพม่านั้นเป็นประเทศที่ล้าหลังเป็นประเทศที่ด้อยเทคโนโลยีแต่พม่ากลับส่งออกสารสกัดนะที่มีมาตรฐานออกต่างประเทศทั่วโลกที่มีมูลค่ามากแล้วหนึ่งในห้านั้นก็อยู่ในอาเซียนอีกก็คือตามมาด้วยมาเลเซียเวียดนามประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสมุนไพรหรือสารสกัดประเทศไทยไม่ติดเลยนะถ้าผมจะมาเบนช์มาร์กก็คือถ้ากำหนดเป้าประเทศไทยเพื่อนักธุรกิจรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพนะว่าถ้าเราจะตั้งเป้าว่าเราติดหนึ่งในสิบของโลกเราจะทำยังไงกับโอกาสอย่ามองตรงนี้ว่าเป็นวิกฤตผมมองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าผมอยากชวนคนไทยนะที่มีศักยภาพเด็กรุ่นใหม่น้องใหม่ไฟแรงที่คิดว่าตัวเองต้องการสิ่งที่ท้าทายต้องสร้างสร้างรายได้ต้องการโอกาสตรงนี้แหละครับคือโอกาสผมไม่อยากจะพูดว่าเฉพาะกัญชากัญชงหรือกระท่อมที่สนับสนุนด้วยรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแต่สมุนไพรอื่นๆของประเทศไทยรู้ไหมครับมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ชนิดนะที่เราทราบคุณสมบัติและประโยชน์แล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปใช้เราใช้หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดเพียงสามร้อยชนิดเท่านั้นประมาณไม่ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปแล้วใน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราส่งออกน้อยมากและจะตามมาตรฐานน้อยมากถ้านั้นผมมาชวนคนไทยทุกคนนะถ้าเราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยสมุนไพรอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วเราสองปีหน้าเราจะติดหนึ่งในสิบไม่ว่าในเรื่องของวัตถุดิบสมุนไพรหรือสารสกัดสมุนไพรอันนี้เรามาลองท้าทายกันครับผม